สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆนะ มาเปิดโตอยู่กลางป่าเลยมื้อนี้เอามาป่าทุกคนนะมาหาแนวอยู่แนวกิน ไม่ได้มาดงมาป่านี่ก็หลายมื้อเลยทุกคน ช่วงนี้ก็มีแต่งาน นะงานดองงานแต่งช่วงนี้ ก็เลยไปได้มาทุกคนนะ นี่ ตะเวนโตเลยนี่ แต่เช้าเลยทุกคนนะหากมาฮอด ว่านนี้ก็ว่าสิมาเลยทุกคน กะ ไปโคบ้าวสาวแล้วก็ เมาทุกคนเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้มา มื้อนี้ก็เลยมาทุกคนนี่ กำลังเดินทางทุกคนเดินทางไปเบิ้งเหวเบิ้งกับดักเนาะ ไม่ได้ยามกันหลายมื้อแล้วทุกคนนะ บ่ฮู้ว่าสิได้ข้าวดีหรือบ่แหละ ก็มีแว่วๆนะชาวบ้านเขาก็ซิบ ก็ไปเบิ้งน้ำเดียวทุกคนนะ ไปเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน คือสิฮอดทางลงเลยทุกคน ทางลงเฮาอยู่หัน ชาวบ้านเขา บ่เฮอคืนนี้แอนเดียว คบกันคืนนี้เนี่ย เขาว่าในเล่ายิ่งกัน ยิ่งบักเวอร์นะอยู่ถึงนี่ ตอนสำคัญว่านนี่ทุกคนนะ อยู่ถึงนี่ โบตาย แบบเรา เอาหมามาหาไรกระแตกันในเลยหมาไหลมาซื้อ ขั้นระดับ3โซ่ปลายพูดแล้วว่า แหลนลงไปลุบฮั่นทุกคนแหลนลงลุบ เสิงเหวค่อย หรือว่าเสิงกับดักค่อยฮะ เราบอกว่าไปยามมึงแม่วะที่มันทื่อแล้วนะ คำว่านี้ทุกคนก็เลย เอามายามเบิ่งมานี้นะแต่บ่ฮู้ว่าสิทื่อหรือบ่นะ เดี๋ยวเราไปยามตัวมันไก่ก็ทุกคนนะอยู่ห้วยฟ้านะ เดี๋ยวเราจึงอ้อยมายามมึงตัวมันคือนี่ทุกคน ยังบ่ทันฮอดทุกคน หากปีนขึ้นมาอี น้อยผู้ที่สองนะ หากวีดห้วยยื้อ อยู่ทางหน้านี่แหละกับดักเขานะ มาปีนแต่เสาเมยทุกคนนะ เอาเลาะมันนี่ก็ยังบ่ทัน ได้พอไปเลยนะ เดี๋ยวเฮาสิ เราหา แนวกินไปเรื่อยๆ คอยไปทุกคนนะ บ่ได้ย่างไวมื้อนี้นะ หาแนวอยู่แนวกินไปนำ ยังบ่ทันเห็นไปเลยนะ ตึกโตอยู่ มาฮอดเลยทุกคน นะ มาฮอดวงกับดักก็อยู่เลย แถวนี้นะบ่ถือเลยแถวนี้นะ เดี๋ยวรอขึ้นทึ่งทุกคนเลย เรารอเบิ่ง ขึ้นเบิ่งแถวอยู่ทางเทิงพุ่นละ มีแต่ ห้อยเกิบชาวบ้านก็มาหากินนะมันบ่ค่อยถือด้วยแถวนี้นะเบิ่ง ก็บ่แน่บ่นอนนะทุกคนเลยบางทีมัน มานำหลังถือก็มี เว้าคือบ่ได้นะ เดี๋ยวมันไปเบิ่ง ขานี้ลงเติ้นบ่ถือเลยทุกคน ก็บ่มีห้อยไปเลยมาเลยนะขาอัน ชาวบ้านเขามาดังไฟนะดังไฟ เขามาดังไฟอยู่นี่หาอยู่หากินรถ บ่มีไปเลยมาเคอเลยนะ น้ำกามีแต่ขานี้ลง แต่เบิ่งเดินหน้ากับเดิน3กับเดิน4ทุกคนนะ เดินต่อหน้าไปนี่นะคันถ้าว่ามันบ่มานี่ ก็ถือว่าแล้วเลยทุกคนบ่ถือ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งโซนอยู่เทิงก่อน ยังอีโซนหนึ่งอยู่เทิงทุกคนปุ๊บ บ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่เพราะว่าน้ำมันนี่แห้งได้ทั้งเทิง ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ง บ่มีวี่แววเลยทุกคน โซนนี้ก็บ่ถือจักลางเลย เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอยู่ห้วยทางมาทุกคนกลับมือยามอยู่ห้วยทางมาพุ บ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่แล้วตัวนั้นก็ น้ำบ่อนี่ก็ยังบ่ทันได้มาแม่ทุกคนเลย เนาะ มันเป็นน้ำบ่อนี่นะ แถวนี้ทอมีทอน้ำบ่อบ่อเดียวนี่แหละ นะมันยาวขึ้นไปพุก็ยังบ่ทันได้เห็นมาแม่แต่ละปีมันมานะ ชาวบ้านเขามาติดนกเบิ่งนี่นะ คนหากินหลายก็เลยเนื้อบ่ว่านะมีแต่หนมาทั้งหมด นะหนนก ก็มาฝึก เขามาฝึกน้ำบ่อนี่ทุกคนเลย เนื้อเยอะมันก็บ่มาแบบนี้นี่ ไปเดี๋ยวเฮา มาเบิ่งโตอยู่ ทางลงมาพุ่นเลยทุกคนเมื่อลุ้นเบิ่งโตอยู่พุ มาฮอดเลยทุกคน มาฮอดห้วยแล้วไปบัดนี้เฮาสิขึ้นไปเบิ่งบัดนี้นะ กับดักเฮาก็อยู่เทิงพุ่นแล้วทุกคนเลย โอ้โหว่าสิมานหรือบ่เลย เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคน มาแต่ เฮาย่างมานี่ก็ไกลเติบทุกคนเพราะว่า โอ้โหยอัน ตัวเฮาไปยามทำบิบกับห้วยนี้นี่ไกลกันเติบเลย ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ กับดักเฮานี่อยู่เทิงพุ่นแล้วทุกคนเลย เฮาสิเลาะห้วยนี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ น้ำก็ยังบ่ทันได้แห้งนะ จักถือจักบ่อเลยทุกคนเลย ค่อยได้ทับเสื้อนกข้อนะ พอได้แนวกินมื้อเช้า โอ้เรียบร้อยทุกคนนะ จัดไปเลยแต้มหนึ่งทุกคน นั่นนี่ มันคล้ายๆไก่นะ นะ แต่ว่านกข้ออันนี้นะ มันขาวๆไก่ไก่ห้ามทุกคนนี่ นะ ใหญ่เติบได้ จัดไปเลยแต้มหนึ่งพอได้แนวกิน มื้อเช้าทุกคน นะเดี๋ยวเฮ้อทุกคนเบิ่งคักๆนะมันคล้ายๆไก่นี่แหละ มันจะเอาแบบนี้เลยนกอันนี้นะ นี่ ประมาณซ้ำกับปั้นนี่ มาเลย กับดักเฮานี่ล้มเหลวตามเคยทุกคนเลย หมูที่ชาวบ้านเขา เว้าไหลลงมาพีกอะ มันบ่มานะบ่มาแถวนี้สงสัยสิขึ้นทึ่ง นะกับดักเฮาอยู่นี่กับบ่ทื่อเลยแล้วก็ อยู่มองเงิน คอยยิงกับนกคอนะท่านก็ บ่ทื่อเลย บ่มีห้อยเลย ป่ะเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งกระเหาะ เพราะว่ากระเหาะหองอยู่เด้อมองเงินเหวคอยอยู่เตอร์นี่ทุกคนนะ สงสัยสิหลายโตอยู่มันจะแก๊กก็มันนะ มันเฮ็ดจะแก๊กจะแก๊กนะน่าจะถือเซิงประมาณนี้เลยทุกคนเลย ป่ะเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งมันยังอยู่มองเก่าบ่ เดี๋ยวเฮาสิจอบเซอร์ทุกคนเลย ที่มันมานก็มีนะไป ลุย มันหองอยู่นี่ทุกคน ตกเลยทุกคน ตกเลย นี่เรียบร้อยเลยนี่นะนี่นะนี่ บักง่ายเลย นะ เตะ นะทุกคน แต้มที่สองนะ หลังดำโอ้ยหุย ตะ พอดำพอดีนี่บ่ได้มันนะทุกคนในยามนี้นะ มันหลักทุกคน นะมันคลำเต็มก้น ตัวเถิก แต้มที่สองแต้มที่สอง มันจะแก๊กหาเดียวทุกคนเลยนะ งามขนาด น่าจะแบบถือเชิงนะทุกคน ตัวนี้นะตัวเถิกนะตัวหนึ่งนะยูฮันนะ นายูฮันตัวหนึ่งนะ แค่แก๊กยูฮันแต่บ่เห็นมัน ไปเดี๋ยวลุยต่อทุกคน ก็สีได้เดินทางกลับนะเก็บ ห้าถุงแล้วก็เดินทางกลับเลยทุกคน นี่ รอบทำบิด นกข้อ รอบที่สอง ตัวนี้เลยทุกคนนี่ นะถือว่ามานอยู่มันนี้ ก็สีเดินทางเลาะเมื่อทุกคนนะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้ปั้นข้าวเสานะเดี๋ยวเฮาสีมือหาปั้นข้าวเสาทุกคน เดี๋ยวหากินเมื่อทางเลย ไปลุย มันจะแก๊กอยู่ทางหน้านี่ตัวหนึ่งทุกคน ข้องวังได้แต้มที่3ทุกคนเลย บ่ทันควักซ้ำ ไปก้อนนะกระเหาะ ง่ายนี่ ก็สิเดินทางกัน กลับเมื่อที่พักก่อนทุกคนเลย เมื่อหาปั้นเข้าก่อนจัง หาทางไปไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าค่อยมาแต่เช้าทุกคน ก็ชอบฮอดพุ่นก็น่าจะได้เป็นกินข้าวเทงเลยนะ กำลังเดินทางเมื่อทุกคนนะ ปลากระเหาะหลายเลยทุกคนมัน จัก มันหองตามกงไม้นะหลายโตปะนะ บ่ค่อยก็บ่ฮู้จักว่ามันเฮ็ดไปเลยนะน่าจะถือเสื่องหมดนะเลย เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาเบิ่งอีกทุกคนเลย ขึ้นมาฮอดเรดาร์แล้วทุกคน ว้าตะ เมื่อยเติบทุกคนเลย นี่ก็เคยเยอะ ประมาณ10โมง11โมงแล้วทุกคน ก็บ่พอไปเรื่อยๆระหว่างทางมานี่ก็ เดี๋ยวมาเจอกัน YouTube ทุกคนเลย ยางผ้ากลางด่านทุกคน ตอนแดดฮ้อนๆเลยมาตะ นี่ ยามนี้นี่เบอร์ไม้ก็ ห้าวเลยทุกคนนะ ล่น เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งเด้นี่ มันก็สิบกเขียวไปเลย เคยจะฮอดแล้วทุกคนเลย ป้าเตอมานี่ก็หลายชั่วโมงเติบ เข้าก็เยอะเลยเยอะแห้งแล้ว มาฮอดแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาสิ มาปิ้งนกข้อนี่กินง่าย ก็ห่อไว้ลาบมันแรงทุกคนเลยเอาในพานมันก็มาเลย เดี๋ยวไปส่งเขา ไปหาคนป่า
หลงป้า
คนหลงป่า เบิ่งนะนี่ก็ได้ ยามกับดักก็ประมาณทุกคนนะไม่เห็นห้อยเลย
โอ้ยอย่างนั้นหมูมาเนี่ย
เยอะบ่
ระดับสามโซ่บายพวกมายืนทะเลาะค่ะแม่นหมูเจ็บมาค่อยนี่แหละสิเป็นละอื่น
เออ
ว่าหมูคนหมูเจ็บนี่ซื้อฮะมันมีได้แหลนเลยได้จะมันคือหมูคือดิหมู2 เมตรนี่ กับหมูนะไว้นะ ก็มันก็ยืนบังข้อเฮิงเติบ เป็น2 นาทีผู้แลหมูนะ
เฮ้ยไม่เชื่อนะจะดูได้
แล้วก็ ยืนห้องเถิดมัน เป็นย้างกายไปด้านข้างนี้ท่านตานะ
อืม
แล้วเราพูดเด้อมีที่แลนได้เต้นพูดเลย ก็ได้กลิ่นชูเสียมด้วยมือพอจับซักเชื่อ ซักเสียมด้วยมือเชื่อ
เอาให้เด้ง ไปตัวน้อยเกลียวไปให้นั่นเลย
ปิ้งกินก่อน อันนั้นได้
โอ้แต่ยุบนั่นแหละเกลียวเขา
โอ้
เสื้อให้ยุ่งเนอะเข้มหึงค่อยเขา เล่โผยุบไปแล้วก็ไปโดนปลายไม่กระเตกเหลือกับปึ้งเนอะโดนแคบทางนะ แล้วก็ไปห้ามเป่าปองปี้โดนทางรถสุดไปเชื่อได้กี่เหตุนั่น แล้วก็ลงผู้ฟ้าหน้าบอน
เออ โอ้
โอ้ยผู้เลยหมอน โอ้ยไปเฮหาอยู่หมอยไปเลย เสียงเฮาสุดเสียง
โอ้ บ่ทันเลย
ลงมา
ตัวเยอะเติบเลยเนาะ
เสียงค่อยไปลบที่ส่งค่อยจะได้ยินเสียงมาไปลบตะวิทน่ะบ่ได้ยิน ตอนเลนน้ำนั้นมันไกลกันแล้วมากินน้ำโดนกูกระปูพี่แล้วก็ลบไป แต่ได้ยินเสียงมาสุดเสียงได้ตัด
ไปกินแกงหน่อไม้นะบ่คืนนี้นะ
คืนนี้ดิเช้านี้
หูมือแน่มีหูมือแน่ คนก็กำลังก้อยเด้ ปิงกับตำมะแตง ได้ตำโทเนาะ
ประธานเขาไป มันจะไม่แต่ง เอาผู้บ่าวคน
นะกำลังปิ้งทุกคน
เขาคนอีสานนะ เอ็ดเดี๋ยวเลิกลาบปะแต่แต่บ่สูตรเลยอ้าว ก็ลาบปะแต่เป็นแล้วอันนี้เมื่อแล้วตัวก็ต้มแต่ก่อนแล้วมันกระเด้งแล้วอันนี้นะจังลาบ
อันนี้นะ ปิ้งกัน ปิ้งหมูในพานพันทุกคนนะแต่หึงละ เอามาเฮ็ดชิ้นแห้งมาปิ้งกิน
ตัวก็ต้มแต่ก่อนที่จีนมันแล้วก็เอามาแล้วก็ฟักไว้
เพื่อจะได้ทีได้ทุกคนนะ กำลังมั่นเลย เดี๋ยวไปเลาะมาแตงตำกินกับตำมาแตง รถตะมานไปต่อใกล้แล้วนะเนาะ เบิ่งคือรถตะมานคันนั้น
มือมา
จักมาแต่งก่อนทุกคน เอาสิตำ เมาเติบเนาะ
อืม
บ่ตายที่จังได
ร้านหาเจอเลย
น้ำแข็งเพลน้ำแข็งพุ
หลายเริ่มรักค่อยเทหนาวไประบายน้ำตู้เย็นเนี่ยจนรับมือค่อยจนกระด้าง
<laughs>
มาเลยก็หูสึกหนาวคือกันได้
เอาน้ำแข็ง
เย็นก็นะ
เอาน้ำแข็งพุเอาน้ำแข็งเพื่อตามเส้นประสาทนะ
ก็แห้งแล้วค่ะมันยังมีนั่นแหละเขาโตแก้ช่องแก้เสื้อละแดกเข้าตู้เย็นให้เด้อนี้ขึ้นมาแดกตู้เย็นแล้วตู้เย็นก็ประมาณละลมคนแดกเข้าเว้นตู้เย็นทั้งยังดีด้วยบ้าง
<laughs>
อันน่ะถ้าโทรศัพท์ก็ไม่ก็ไฟไม่เฮินนะมัน ตายไม่เหรอคือกัน
เออ มาตามมาเตงทุกคน ปิ้งนั่นก็สุกเรียบร้อยแล้ว ข้าวก็ซ้ำนี่เลย เฮ้ย
เงินไปเฮ้ออะไรกัน
โอ้สาวลาใช่เด้อ
กันห้าผู้บ่าว
บ่าวใช่เด้อผู้บ่าวนะ
มักมันมักมันมักแล้วเอามือชีตัวโต เราทำไปคือแล้ว
ไม่ใช่นะ
เราก็เลยเขาเออเราตัวนั้น
มาทุกคน ได้ทีแล้วนี่ ตามมาแต่งกับปิ้งนก นกโคได้ฉลาบกินเนาะ จังแซ่บ
พี่จะแชบกัน
ลาบเหมือน
เชื่อแล้วแต่ฮักนะฮัก มาดูมาดู
เพิ่นจะย้อนมาเขาไปช่วยซ้ำ
นั่นนะ แจ้งเมื่อคืนนี่ก็อยู่หัน
มานะ12 โมงเขาไป
เออเราตู้เพื่อนเนาะ
แต่มันบ่นแต่หุงเขาตลอด โตเต้นกับตำรวจหมดตู้บนบ่อน ปาตีตลาดไม่ก็ซื้อแจ้งมัน
ยานั้นมันไม่มีคนหนึ่ง เปิดว่า คือป้องกันพูนกันเนาะ นั่งแต่ยังเล่นนะ
อืมนั่น
ใส่ผ้าของมือ
ไปจะเพิ่มได้ปะ
เดี๋ยวเพื่อหลายคน
มาติด มาตรง ส่วนทางวาง
ส่งมาเลย
เนาะยานมันนะปง
นำบุญมากเลย
อยู่ มันได้แล้ว
กินปลา กระเทิม ในวงจ้องว่าเพิ่มเล่นห้ามเล่น บอกมันเก่งฮะไปเอ็ดนี่เก่งฮะ
ข้าวกินน้ำก็อิ่มเลยทุกคนนะ ก็สิได้หาพักผ่อนมานี้นะ อยู่ราวบ่ายโมงตอนนี้นะ ก็หาพักผ่อนก็นอนก็ทุกคนนะมาแรกมึงที่ลุยกับนายพรานก็มีได้ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็สิขอปิดไว้เช่นนี้ทุกคน ก่อนอื่นก็ขอความขอบใจน้ำดาท่านที่มาติดตามนะครับส้มนะเดี๋ยวเราลุ้นมึงคลิปต่อไปทุกคนเลย สบายดี